น้องปุณว่าไงลูก
ถ้าเพื่อนพูดไม่ดีกับเราอะครับเราจะปฏิบัติต่อเพื่อนยังไงครับสมมติเขาทำไม่ดีกับเราหรือว่าพูดจากับเราเรา จะทำยังไงตอบโต้ยังไงดีหรือว่าเราควรคิดยังไง
ควรจะคิดยังไงใช่ไหมลูกปุณคือ ถ้าสิ่งที่แม่อาร์ตเดินมรรคแล้วอยากแนะนำปุณก็คือว่าเราต้องพยายามกดข่มจิตประคองจิตไม่ส่งจิตออกไปอกุศลกลับ เพราะพระพุทธเจ้าบัญญัติ ธรรมข้อหนึ่งซึ่งแม่อาร์ตชอบมากซึ่งแม่อาร์ตเพิ่งลงเพจส่วนตัวแม่อาร์ตสอนว่า เมื่อผู้อื่น คนที่มีราคะโทสะโมหะมาทำให้เราอะโมโหกลับ ได้เนี่ยแสดงว่าเราเป็นผู้ดุร้าย แต่ในขณะเดียวกันถ้าหากผู้ที่ยังมีความหลงอยู่มีราคะโทสะโมหะอยู่เขามาทำร้ายแพ่งโทษเราตัดสินเราไม่ว่าจะมุมกายวาจาก็ตามเนี่ย ถ้าเรากดข่มจิตประคองจิตเราได้เนี่ยเราชื่อว่าเป็นคนสงบเสงี่ยมอันนี้มีพระสูตรนะคะ แล้ว ถ้าปุณสามารถทำเหมือนแม่อาร์ตบอกได้เมื่อกี้ปุณสามารถเดินมรรคอะไรรู้ไหมลูกหนึ่งคือขันติความอดทน ความอดทนเนี่ยเป็นตบะอย่างยิ่งความอดทนถ้าเรามีความอดทนเราจะสามารถฟันฝ่ากิเลสสู้กับกิเลสเพื่อเดินมรรคได้แต่ถ้าเราไม่มีความอดทนเราหล่อแหละ ทำอะไรก็แบบว่าขี้เกียจไม่ขยันหรือไม่สม่ำเสมอไม่ประพฤติสม่ำเสมอสมาจริยายะอย่างเงี้ยมันก็ไปตรงนั้นไม่ได้ แล้ว ถ้าปุณ ทำเหมือนที่แม่อาร์ตบอกได้สิ่งที่ปุณจะได้อีกอย่างหนึ่งที่แม่อาร์ตนึกถึงพระสูตรขึ้นมาได้คือ พระสูตรที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเหตุใดท่านถึงมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมาก เหตุของการมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากก็คือการให้ทาน การมีธรรมะสัญญมะ นะคะทานเนี่ยรู้อยู่แล้วคือการให้เนาะธรรมะคือการกดข่มใจ แล้วก็สัญญมะคือการบีบบังคับใจแปลว่าเวลาคนผัสสะหรือกระทบปุณมาพูดไม่ดีมาปุ๊บถ้าปุณห้ามจิตตัวเองไม่ให้ตอบโต้ได้นั่นแปลว่าปุณได้กดข่มใจบีบบังคับใจแล้วถูกไหมลูกแปลว่าอะไรรู้ไหมพระสูตรขึ้นมาอีกแล้วว่าแปลว่าปุณเป็นผู้ชนะ ศึกเนี่ยอย่างอื่นในสงครามเพราะว่าปุณชนะจิตใจตัวเองที่จะไม่ตอบโต้ คำถามเดียวตอนนี้ฟาดน่าจะประมาณ 4-5 พระสูตรแล้วเนี่ยค่ะคือการนำธรรมไปใช้ในชีวิตได้จริงๆเป็นแบบนี้ นะคะเนี่ยทั้งขันติความอดทนธรรมะสัญญมะ ได้หมดเลย พระสูตรพระพุทธเจ้าเอาไปใช้แบบนี้ เนาะ ดีมากลูกเก่งมากเก่งมากเก่งมากเนี่ยเอาไปใช้จริงถึงได้ถามได้ แล้วก็ปุณมีอีกนิดนึงแม่อาร์ตแนะนำเพิ่ม ถ้าปุณทำได้แบบนี้ส่วนหนึ่งนะปุณจะได้อะไรรู้ไหมเจริญเมตตาจิต เพราะถ้าปุณกดข่มจิตบังคับจิตได้แปลว่าปุณมีความเมตตาต่อเขาไม่คิดจะทำร้ายเขา นะครับแล้วก็ ฝืนกิเลสได้ ในมุมตรงนี้มันจะทำให้ต่อไปอ่ะเวลาปุณไปเจออะไร เกี่ยวข้องกับผู้คนอะไรมากมายในโลกอะลูกบุญจะเห็นเลยว่า เสียเวลาที่จะไปตอบโต้เพราะสุดท้ายแล้ว ความยึดมั่นถือมั่นของแต่ละคนเนี่ยมันย่อมที่จะพยายามเป็นคนพาลน่ะคนพาลมันจะพยายามแพ่งโทษตัดสินหรือเอาชนะกัน นะผู้ อะไรนะมันมีพระสูตรหนึ่งผู้ชนะย่อมก่อเวรผู้แพ้ย่อมมีความทุกข์เนี่ยก็เป็นพระสูตรอยู่พระสูตรหนึ่งที่ขึ้นมา เพราะฉะนั้นวิธีการดับกรรมให้เร็วที่สุดก็คือการตัดผัสสะปุ๊บอันนี้แหละคือการ ฆ่ากรรมได้ดีที่สุดการล้างกรรมได้ดีที่สุด